สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข้าเจ้านะเจ้าช่องคนเมืองเหนือ Family นะเจ้าจะชวนพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักหวานนะเจ้า ผักหวานนะเจ้าปลูกในบ้านนะเจ้าเนาะตอนนี้กำลังปรุงงามนะเจ้าเขาจะเก็บแกงแมลงนี่นะเจ้า แต่ตาเจ้าช่วงแมลงนี่นะแอบซอง กันเด้อก่อยขึ้นโอ้ ผักหวานปรุงงามงามเจ้าเด้อ งามงาม หยดกันเอี้ยหมอกเอี้ยเจ้ากำลังแกงล้ำนี่ นุ่มตัว หยดงามขนาดเลย หวานจวกอันเนี่ย ดีใจขนาดเลยปีนี้ผักหวานออก จะ ส่วนนี้ผักหวานนะเจ้าที่เอาไปเก็บตะกี้นะเจ้างามงามอู้เสด็จตกมันไหลไหล เข็ดขนาดนะ ผักหวานในปลูกในบ้านเนี่ยเจ้า อันนี้ได้ขาบแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกงใส่ฟักนะเจ้า เดี๋ยวจะโบ่มฟักตัว แกงฟักใส่ผักหวานจะล้ำล้ำ ใส่ผักหวานนะเจ้า ยอดอ่อนๆเนี่ยเจ้าเอาหมดเลย ยอดอ่อนๆเนี่ยเอาหมดเลย เด็ดก้านแก่ๆเนี่ยจ้ะอีออกให้หน่อย นี่ขำไว้ขนาด มันหมดหน้าหนาวเลยเจ้ามันเลยขำไว้นะมืดไว้ ขำไว้มันคือความหมายคือ คนเมียบอกว่าขำไว้นี่คือมันมืดมืดเร็วไอ้นะเจ้า
ตะวันลงเร็ว
แต่วันลงเร็วไอ้เจ้า <laughs> แต่ว่าจะรับขอบฟ้าละมันมืดละ ปอกฟักก่อนนะเจ้า ฝีมือแม่เห็นคำสุดยอดเลย คุณยายเก่งมากเลยเด้อบ่มฟัก เดี๋ยวเอากระมังมาใส่ เดี๋ยวนี้เราจะเอาล้างก่อนแล้วก็มาซอย มาเดี๋ยวปากกาสักเนี่ยนะสี่ห้าขีดก็แล้วเนาะ หมอกปอกแกงเลยกันเนาะ
หนัก
ปอกเสร็จแล้วนะจ๊ะปอกแล้ว กระบอกเป็นกีบเลยจ้ะ บอกเป็นกีบ แต่เดี๋ยวไปล้างก็จะมาซอยเป็น
เดี๋ยวจะมาซอย
ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นเนาะ
เจ้า
แล้วกันนะจ๊ะไปล้างก่อนเด้อ ซอยนะเจ้า ซอยแกงนะหมอกบอกกำเนี่ยเจ้า หนาลำไปก็จำล้ำ หมอกเยอะเจ้า หนาลำไปก็จะซุกจ่านะยายเนาะ
เจ้า
ซุกจ่า
วางลงไปกับ
บางลำไปก็จะแล่นเนาะจำล้ำ
เจ้า เรียบร้อย
ฟักเรียบร้อยนะเจ้า ล้างแล้วนะเจ้าเนาะ ล้างแล้วนะซอยเจ้า แล้วก็ได้ผักหวานด้วยผักหวานแค่ในบ้านอันนี้ต้องใส่เด็ด เค็ดออกให้หน่อยที่แกที่มันก้านแข็งแกเจ้าที่ห้อเด็ด นะเจ้าแกแกเอาเหี่ยเอาก็หยอดแกงเจ้า ลวกเสลียมนะเจ้าน้ำห้อนแล้วเสลียมลงไป ลวกคำเดียวนะลวกจุ่มลุ่มน้ำ
เจ้าก็กับแกงผักหวาน
แล้วแกงกับแกงผักหวานนะเจ้า ลวกเสลียมบน อ่างโล่เจ้า ดังไฟ งามงามเจ้าเสลียม เดี๋ยวเขาออกมาแล้วเขามาห้อยเกลือให้น้อยเนาะ
เจ้า
แกงผักหวานแรงนึงนะเจ้าเนาะ ตำน้ำพริกนะเจ้าแกงผักหวานนะตอนนี้คุณยายกำลังจะใส่แกงหอมป้อมนะเจ้า ใส่แกงหอมป้อมนะเจ้าตำให้เรียกเนาะ แล้วก็ใส่จะไคร้เจ้า จะไคร้คือตะไคร้นี่นะ <laughs> เจ้าแล้วก็ใส่หอมขาวนะเจ้าหอมสะขาวคือกระเทียมนะเจ้า จะใส่หอมขาวใส่กระเทียมลงไป แล้วใส่พริกแกง พริกแดงพริกแดงขี้หนูจะก็
เจ้า
เนาะพริกพริกแดงขี้หนู แห้งนะเจ้า คั่วใส่กับไว้เจ้า แล้วใส่พริกแกงใส่ห้าแกงนะเจ้าใส่กิกนะเจ้า ตำน้ำพริกต้องกิกแล้วนั่นถึงจะล้ำ ใส่กะปินะเจ้า ห้าปลาทูนะเจ้าหรือปลาทูเค็มนะ เขาชอบห้องว่าห้าปลาทูเวลามาใส่แกงก็ห้องว่าห้าปลาทู เวลาจะไปทอดหรือไปจีกับข้าวไว้นะเจ้าเขาจะห้องว่าปลาทูเค็ม <laughs> หลับเราหลับนะเจ้าเพราะว่าเดี๋ยว ก้างเนาะจะเป็นก้าง หลับแล้วก็เอาลงไปตำกับน้ำพริกนะเจ้า
น้อยหนึ่ง
เดี๋ยวขอน้ำพริกเจ้า งามงามน่ากินขนาดเลยเนาะ สุดยอดเลยนะน้ำพริกนี่นะ ดังไฟนะเจ้าครัวไฟตั้งนอกนะเจ้านะ สนามลองแรงโคกเถอะเจ้า นี่มันเปิดไฟ รอน้ำเดือดกันระยะไร
เจ้า
รอน้ำเดือดแล้วถึงจะเอาเอาฟักกันหรือ เอา
เอาผักใส่ก่อน
เอาฟักใส่ก่อนนะเจ้า
เจ้า
ฟักไก่สุกแล้วก็ก่อยเอาผักหวานเข้าใส่แหละอืม
เจ้าเอาผักหวานใส่
นี่รอตั้งไว้นี่นะเจ้ารอน้ำเดือดก่อนนะเจ้า วันนี้เราแกงแบบธรรมชาติเนาะ แกงแบบเมี่ยงเมี่ยงมะนาวเจ้าดังไฟดังหลัวเจ้า ไม่ดีกับจะได้อันนี้นะเจ้าเป็นไม้ ไม้เก้าขามเขาก็ไหม
ข้าวขาวก็ลำไย
อ๋อเก้าขามก็ลำไย อันเขาตอนกิ่งขามกับตอนกิ่งลำไยเจ้าแล้วก็ ปอกกับโบ๊ะไว้เจ้านี่ตากให้แห้งแล้วมาโบ๊ะจะเป็นหลัวใจประโยชน์ได้ต่อเจ้า น้ำเดือดนะเจ้า เอาฝักลงเลยนะ รอจนกว่าฟักใกล้จะสุกนะเจ้าถึงจะใส่ผักหวานนะเจ้า ฟักสุกแล้วนะเจ้าเอาผักหวานใส่ต่อนะเจ้า เดี๋ยวบะบะบะดู แกงผักล้วนๆนะเจ้าห้ามใส่จิ้นอย่างเลยนะ
ให้จิ้นล้ำ
ใส่จิ้นล้ำ ได้ประโยชน์สูงสุดจ้ะนี่ แกงแบบธรรมชาติเลยนะ โอ้สีสัน น่ากินขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวผักหวานสุกแล้วก็ปดลงได้เนาะ
เจ้า
รอสักกันนะเจ้าเดี๋ยวผักหวานสุกเขาก็ปดลง แล้วก็สุกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวพอกัน โอ้ จับพอดีเลยเจ้าอันยกลงโอ้คุณยายเก่งเก่งเก่ง อ่ะเดี๋ยวตักยิ้มกันเลยนะเจ้านะ ตักยิ้มกันเลย ใส่อย่างนี้
ไม่หอม
อ๋อใส่ใบหอมหอมป้อมจ้ะ ใส่ใบหอมหอมป้อม กับหอมแดงเนาะล้ำๆนะแกงผักหวานนี่นะ น้ำหมดเลยค่ะจะได้สดน้ำ เรียบร้อย น่ากินขนาดเลยเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้าเดี๋ยวจะทุกพอเด้อ อืมมีเสลียม
นี่จิ้วผักหวาน
จูผักหวานเจ้าเสลียมเสลียมลวกนะเจ้า น้ำขนาดเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมี ใส่ เกะ หอมแดงเนาะกับหอมแดงกับหอมแดงเห็นนะเจ้าจะล้ำ เจ้า แกงผักหวาน ใหม่ๆสดๆซิงๆเลยเพิ่งปลดมาจากอันก็เขาบอกปลดคือยกออกจากเตาจากยกออกไงเจ้าปลดออกจากเตาอังโลนะเจ้าก็คือ ปลดออกจากอังโลก็คือการยกออกจาก
ต่อไฟ
เตาไฟเจ้า <laughs> เมียงเมียงแบบเมียงเมียงแบบไทย <laughs> เจ้ากับเสลียมเหีย นี่หอมแดงนะเจ้าหอมแดงหอมขาวกับด้วยนี่ ของกินล้ำนะเจ้ากินนี่เลยนะ เดี๋ยวจิ้มกันนะเจ้าเนาะ เจ้าเดี๋ยวเรามาจิ้มแกงผักหวานนะยายจิ้มด้วยกัน นี่แกงผักหวานนะเจ้า หวานหวานเจ้าปนถึงห้องว่าแกงผักหวานเพราะว่า น้ำผักหวานมันจะออกเจ้าเนี่ยคือ น้ำมันหวานเจ้าน้ำแกงเนี่ยหวาน ล้ำล้ำ กินแกงอุ่นฮ้อนเนี่ยเจ้ากับข้าวนึ่งเหีย ต่อกับ หอมบัวเจ้าหอมบัวหอมแดง กับเสลียมเหีย มีใบหอมเหียเจ้า ใบหอม กับหมูเนี่ยเจ้ากำกินล้ำตั้งนั้นเลยเจ้าสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าแกงผักหวานนะเจ้านะใส่ฟักนะเจ้าฝีมืออันแม่เห็นค้ำนะเจ้าก็ขอจบตัวอีก่อนนะเจ้าเนี่ยย้ายมาด้วยกันแม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ้าสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าเออนะยายจิ้มกัน ให้ยายจิ้มก่อนนะเจ้าให้ แม่จิ้มก่อนนะเจ้า กันนะ
สุดยอด
สุดยอดนะเจ้า แกงผักหวานนะเจ้าฝีมือแม่หันค้ำนะเจ้าล้ำล้ำนะเจ้าเนาะ น่ากินขนาดเจ้า แน่น่ากินขนาดเลยเจ้าสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าแกงผักหวานฝีมือแม่หันค้ำก็ขอจบตัวอีกก่อนนะเจ้าฝากทุกท่านนะเจ้ากดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องของคนเมืองเหนือ Family ตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ข้าเจ้าก็แม่หันค้ำขอลาทุกท่านกันตัวอีตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้า ติดตามกันในคลิปต่อไปนะเจ้านะขอบคุณเจ้า